สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีพบกับช่วงเสือกินแซ่บ อี พี สี่สิบหก นะครับผมวันนี้พี่เสือจะมาเข้าครัวทำอาหารนะฮะ จริงๆแล้วไม่ควรจะเรียกว่าเข้าครัวนะฮะผมนะฮะเรียกว่าเป็นการมาทำอาหารอยู่กลางแจ้งนะฮะ ข้างหลังพี่เสือก็จะเป็นป้ายหมู่บ้านกกอกนะฮะเพราะว่าตอนนี้พี่เสือนั่งอยู่หน้าบ้านนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นะอยู่ตรงนี้เลยนะผมหน้าบ้านเลยนะฮะเพราะยังไม่มีครัวนะครับ นะฮะวันนี้จะทำเมนู นี่ฮะทุกคน ผัดพริกแกงใต้ แล้วก็ ซี่โครงหมูนะฮะที่ฝากรถกับข้าวซื้อมาตอนหัวค่ำนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องเปิดเตาก่อนนะครับ เปิดเตาเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำนะครับ นะขั้นตอนแรกนะฮะ เราต้องใส่น้ำลงไปก่อนครับ โอ้ยมองไม่ชัดเลยทุกคน มันมืดมืดอ่ะ อ่านะฮะชัดแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้เรามีผักแหนมนะครับผมเป็นแตงกวานะเห็นไหมฮะแตงกวาเรานะครับ แล้วก็มีพริกสดนะฮะจากหน้าบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ น้ำเดือดแล้วเราทำยังไงต่อทุกคนนะฮะเราใส่หมูลงไปเลยนะทุกคน นะฮะเราใส่หมูลงไปเลยนะครับ พี่เสือสั่งซี่โครงหมูไว้ครึ่งกิโลนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เร่งไฟนะ เร่งไฟให้แรงๆเลยนะให้เต็มที่ไปเลยนะมันมีเบอร์สิบก็ใส่ เร่งไฟไปเบอร์สิบเลยนะทุกคนนะฮะ นะฮะเราก็ปิดฝาใช่ไหมครับเพื่อให้ หมูมันสุกนะฮะก็จะใช้เวลาประมาณสองนาทีนะผมหลังจากนั้นเราก็ นี่นะครับผม เราใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็มีกะปินิดหนึ่งนะฮะเขาแถมกะปิมาให้ด้วยนะครับผม อ่าสมมุติว่าตอนนี้ผ่านไปแล้ว สองนาทีแล้วกันเนาะทุกคนนะฮะ ตอนนี้สองนาทีเท่านั้นนะหมูก็สุกแล้วนะครับผมนะฮะ เราต้องปิดฝานะฮะไม่งั้นหมูจะไม่สุกนะทุกคนนะ นะย้ำนะฮะ สองนาทีเท่านั้นนะหมูจะสุกนะครับ นี่นะครับผม นะขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราก็จะใส่ พริกแกงนะผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะเขาจะเผ็ดมากนะฮะ พี่เสือจะใส่สักประมาณนะฮะหนึ่งช้อนนะครับ ก็คือตักครึ่งช้อนสองครั้งนะครับ นี่นะครับผม เสร็จแล้วก็ตามด้วยกะปินะฮะ อันนี้คือกะปิอย่างดีนะฮะเขาเรียกว่าเคยใช่ไหมครับนะฮะปักใต้เขาเรียกเคยนะฮะ นะฮะ อันนี้ไม่ใช่กะปินะฮะพี่เสือกำลังจะดมมันคืออะไรนะที่เขาแถมมาให้นะครับ อ๋อมันคือผง ผงอะไรนะ เดี๋ยวนะนึกก่อนนะทุกคน ผงอะไรนะ ใครที่เป็นคนใต้ช่วยบอกมาหน่อยนะฮะมันไม่ใช่พริกไทยนะ มันเป็นผงอะไรสักอย่างเนี่ยฮะมันจะทำให้แบบ อาหารเราหอมยิ่งขึ้นเนาะนะฮะ
อบเชยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า พี่เสือรู้มันมีอยู่ในหัวแหละแต่พี่เสือนึกไม่ออกนะครับ เราจะใส่ตอนที่หมูเริ่มสุกแล้วนะฮะตอนที่มันงวดแล้วนะฮะผมนะฮะ แล้วก็ปิดฝาไว้สามนาทีนะทุกคน ย้ำนะครับ ต้มครั้งแรกสองให้หมูสุกนะฮะแล้วก็รอบหลังอีกแค่สามนาทีเกือบข้าวเมนูนี้ เราจะใช้เวลาประมาณหกนาทีครึ่งนะครับผมนะฮะ ตอนนี้นะครับผมหมูของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นไงครับ ว้าว ว้าว ว้าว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 มันหอมมากนะฮะ หอมนะฮะพริกแกงใต้แล้วก็หอมกะปิครับ อือหือ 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 ขั้นตอนต่อไปนะเราจะใส่น้ำมันนะครับผมนะฮะ นี่คือสูตรเฉพาะพี่เสือเท่านั้นนะฮะเราจะไม่ใส่น้ำมันนะฮะก่อนนะผมนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าพี่เสือใช้น้ำมันรำข้าวนะครับผมถ้าเราใช้น้ำมันข้าวน้ำมันรำข้าว ลงไปผัดก่อนฮะคุณค่าของน้ำมันจะหมดไปนะผมนะฮะ แล้วก็นะฮะใส่น้ำปลานิดนึงนะครับผม ถ้าใครชอบออกรสชาติหวานหน่อยก็ใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปิ๊บนะฮะถ้าใครชอบนัวๆก็ใส่ผงนัวลงไปครับ น้ำปลาใส่แค่นี้นะผมนะ จึ๊กๆแค่นี้พอนะผม
นี่มันจะติดเลย
เออเสร็จแล้วก็ปิดเตานะครับ
ไม่ใส่ผงนัวเหรอ
ไม่ใส่ผงนัวนะครับผมนะฮะ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ อันนี้นะฮะไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ ตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะฮะเราก็จะใส่ลงไปนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันชุยมันชุยขึ้นมาครับผมนะ ใส่ไปนิดเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเราจะโรยพริกนะฮะ พริกที่เราไปแอบเก็บ <laughs> หน้าบ้านไทยบ้านนอกเดินมาเมื่อตะกี้นะ นะฮะเราจะโรยพริกนะฮะแต่งหน้านะฮะ แล้วถ้าคุณมีใบมะกรูดนะผมนะ เอาใบมะกรูดมาซอยๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่โรยไปพร้อมกับพริกด้วยนะครับแต่พี่เสือลืมไปเก็บใบมะกรูดมานะโหที่หน้าบ้านยาชินะ ใบมะกรูดนะเยอะมากต้นใหญ่มากนะฮะลืมไปเก็บมาลืมนึกนะฮะ ก็เลยได้แต่พริกอย่างเดียวนะครับผมนะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอาหารมื้อนี้นะฮะ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้ <laughs> พูดแล้วก็น้ำลายไหล คือแบบ รู้ได้เลยนะว่ามันอร่อยมากนะฮะ อือหือหอมฉุยมากเลย เอาตรงๆนะ ถ้าใครทำแบบ ได้อร่อยเหมือนที่พี่เสือทำนะ จานละหมื่นก็กล้าซื้อนะจานนี้นะจานละหมื่นก็กล้าซื้อนะเอาจานมาใส่ก่อน
นี่ ซื้อไหม นี่
จานมาจานมานะฮะ นี่ครับผมโอ้โห อือหือทุกคน ดูสิครับ เห็นไหมฮะน่าทานมากนะฮะ เสียดายเนาะไม่มีใบมะกรูดซอยนะ ไปเก็บตอนนี้ยังทันนะ นะยาชิยังไม่นอนนะไปเก็บตอนนี้ก็ยังทันนะจริงๆแล้วเนี่ย น้ำลายไหลนะฮะกินกับนะฮะข้าวสวยร้อนๆนะครับผมแล้วก็ แตงกวาเนาะถั่วฝักยาวอะไรแบบนี้นะผม โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม นะฮะเห็นไหมครับน่าทานมากเลยนะ น่าทานมากสุดๆสุดๆนะฮะ
อย่าดิ้น
ว้าว ว้าว ดูควันขโมงชงเชงสิครับผมนะ ตอนนี้ควันนะของอาหารได้ลอยเข้าไปสู่ห้องพี่มานาเรียบร้อยแล้วนะ
พี่น้ำลายไหลแล้วนะ
แต่พี่มานาเขาหลับแล้วนะผมก็นอนเร็วนะผมนะ นะก็เลยไม่ได้เรียกให้เขากินนะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะเสือกินแซ่บนะฮะไม่ได้กินให้ดูเนาะพามาดูการทำแล้วกันเนาะทุกคนนะเห็นไหมครับ โอเคเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม